ปี สองพันยี่สิบห้า ซื้อ AirPods รุ่นอะไรดีนะครับ วันนี้รวบรวมมาให้ทุกรุ่นแล้วเลยตั้งแต่ AirPods สี่ ไปจนถึง AirPods Max เลยนะครับ มาดูพร้อมๆกันดีกว่าว่ารุ่นไหนเป็นอย่างไรแล้วรุ่นไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ผมจะแบ่งกลุ่มแบบนี้ก่อน ก็จะแบ่ง สาม อันนี้ไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็แยก AirPods Max ออกไป AirPods Max เนี่ยจริงๆผมทำ full review ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังแบบครอบหู ส่วนที่เหลือเนี่ยมันพกได้ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ณ วันนี้ที่วางจำหน่าย Apple วางจำหน่ายแค่ สาม รุ่นนี้นะครับ จะเริ่มด้วยตัว AirPods สี่ กับ AirPods สี่ เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นตัดเสียงรบกวนนะครับ สอง ตัวนี้ราคาต่างกันนะครับ AirPods สี่ ตัวปกติเนี่ยราคาคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน AirPods สี่ ที่ตัดเสียงรบกวนได้เนี่ยราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะพวกเนี้ยราคาที่เราซื้อกันจริงๆเนี่ยซื้อใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยผ่านโค้ดอะไรต่างๆ ราคามันถูกกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมบอกราคากลางเฉยๆนะ ความแตกต่างของ สอง ตัวนี้คืออะไรนะครับถ้าดูจากภายนอกให้ดูด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นตัว AirPods สี่ ที่ตัดเสียงรบกวนได้เนี่ยมันจะมีลำโพงกับมีไอตัวเนี้ยสถานะตรงนี้ด้วยนะครับ แค่นั้นเลยที่ต่างกัน ส่วนที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ ตัวหูฟังเองหน้าตาก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ earbud สอง อันนี้เป็น earbud นะครับ อันนี้เป็น AirPods Pro สอง ราคาคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นราคาในออนไลน์ใน Shopee ต่างๆ ใส่โค้ดแล้วถูกกว่านั้นอยู่แล้ว AirPods Pro สอง เนี่ยจะเป็น In-Ear นะครับ เห็นปะดีไซน์เขาจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนี่เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยนะครับเห็นปะเนี่ยอันนี้คือ AirPods สี่ ตัดเสียงรบกวน อันนี้คือ AirPods Pro สอง นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เราจะเลือกซื้อนะครับถ้าถามผมนะ ซื้อ AirPods สี่ ตัวไหนดี สรุปให้ง่ายๆเลยก็คือให้ดูจากลักษณะการใช้งานของเรานะครับ ถ้าอยากจะเน้นใช้งานแบบใส่นานๆไม่ล้า แล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะมีปัญหากับหูฟัง in-ear รู้สึกว่าใส่แล้วมันอุดอู้อึดอัด มา AirPods สี่ สอง ตัวนี้เลือกเอานะครับ จะเป็นตัว สี่ ธรรมดา หรือจะเป็น สี่ ที่ตัดเสียงรบกวนได้ก็แล้วแต่เลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณไม่ใช่ปัญหา อยากได้ AirPods ตัวพกพาที่เสียงดีที่สุด มา AirPods Pro สอง ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้เป็น in-ear ด้วยการซีลเสียงก็จะดีขึ้นนะครับ การซีลเสียงดีขึ้นเรื่องของเสียงโดยรวมเรื่องของเสียงย่านต่ำเสียงเบส ให้เสียงย่านต่ำที่ดีกว่า AirPods สี่ ทั้ง สอง ตัวอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราจะไปเจาะกันที่ฟีเจอร์อื่นๆกันบ้างนะครับอ่าสามตัวนี้ใช้ชิปเดียวกันคือชิป เอช ทู หรือว่าชิป เอช สอง ซึ่งเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดของ Apple นะตอนนี้แล้วแหละในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วแหละ นับจากช่วงครึ่งปีแรกแล้วกันนะครับ ใช้ชิป เอช สอง เหมือนกันทั้งหมด AirPods สี่ จะไม่มีฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนแบบ Active นะครับ ก็คือตัว เอ เอ็น ซี นั่นเอง จะมีแค่ สอง ตัวนี้ก็คือตัว AirPods สี่ with เอ เอ็น ซี แล้วก็ตัว AirPods Pro สอง นะครับ ตัวตัดเสียงรบกวนเนี่ย จากการที่ผมใช้งานมานะ สองตัวนี้ก็จะต่างกันนะครับ ไอเนี่ยตัดเสียงรบกวนได้เป็นพวกเสียงแบบ ambient อะเสียงลม เสียงที่มันไม่ได้เป็นความถี่ที่สูงมากเกินหรือต่ำมากเกินนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเดินทางบนรถไฟฟ้า บี ที เอส ตัวนี้จะตัดเสียงพวกแบบ เสียงระหว่างแบบเสียงจกจุกจิกจอแจพอได้ แต่ถ้าเป็นเสียงคนพูด หรือว่าเป็นเสียงแบบล้อรถไฟฟ้าที่มันเป็นล้อเหล็กอะ บี ที เอส ที่มันที่มันกระแทกกับกับรางอะจะทะลุเข้ามานะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น AirPods Pro สอง ด้วยความที่เขามีตัวจุกยางซีลเสียง เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะเก็บเสียงได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือใส่แล้วเปิด noise cancelling ปุ๊บ ทุกอย่างเงียบเลย แต่อันนี้ยังจะพอได้ยินอยู่รวมถึง ถ้าเป็นเสียงประกาศระหว่างสถานีอย่างเงี้ย สถานีต่อไปพร้อมพงษ์จะพอได้ยินอยู่จากตัว AirPods สี่ ที่เป็นตัวตัดเสียงรบกวน เพราะว่ามันจะตัดได้แค่เสียงบางคลื่นเท่านั้น แต่ตัวนี้จะตัดได้ครอบคลุมกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถ ใช้เป็นเหมือนกับเครื่องช่วยฟังได้อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราใส่ไปแล้วเราเปิดฟีเจอร์ Hearing Protection ไว้เนี่ย พอได้ยินเสียงที่มันดังมากเกินเนี่ย ตัว เอ เอ็น ซี เขาจะปรับให้โดยอัตโนมัติเป็นแบบ Adaptive มันก็จะทำให้เราแบบว่าสุขภาพหูเราดีขึ้นเวลาที่เราต้องไปเสียงดังๆบ่อยๆ ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้ง สอง ตัว นะครับ สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ conversation awareness ได้ เวลาที่เราใส่หูฟัง แล้วเราเปิด conversation awareness ไว้เนี่ย เวลาที่เราอ้าปากคุยกับคนอื่นเนี่ย เสียงเพลงจะเบาลงทันทีนะครับ นี่ก็สามารถทำได้ทั้ง สอง ตัว ในขณะที่ตัวนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบเสียงต่างๆ Spatial Audio หรือว่าการจำลองเสียงเชิงมิติที่ปรับตามหัวของเราเวลาที่เราเปิดเนี่ย แล้วก็เปิดพวกคอนเทนต์ต่างๆของทาง Apple แล้วก็มันจะมีแบบว่าเป็นการบอกระยะต่างๆ อะไรพวกนี้ สาม ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับตัว Spatial Audio ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นโบนัสที่ให้มาแล้วกัน มันทำได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว แล้วก็ในตัว AirPods Pro สอง ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของการควบคุมนะครับ สอง ตัวนี้ AirPods สี่ จะควบคุมเหมือนกันก็คือ มันใช้การบีบที่ก้านเป็นคำสั่งนะครับ บีบครั้ง บีบ สอง ครั้ง บีบ สาม ครั้ง ใช้ได้หมดเลย เช่นเดียวกับตัว AirPods Pro สอง ตรงก้านเนี่ยเป็นตัวควบคุมเหมือนกัน แต่ AirPods Pro สอง จะพิเศษกว่าตรงที่เขาสามารถที่จะ เอานิ้วไถตรงนี้เพื่อการเพิ่มเสียงไถลงเพื่อลดเสียง อันนี้สามารถทำได้แค่ตัว AirPods Pro สอง นะครับ สอง ตัวนี้ทำไม่ได้นะ สอง ตัวนี้ทำได้แค่บีบอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย AirPods สี่ ทั้ง สอง ตัว ถ้าเอาพูดถึงตัวการฟังได้นานสูงสุดนะครับ อายุแบตเตอรี่สูงสุดเท่ากัน แต่ถ้าเป็นตัว AirPods สี่ ที่มีระบบตัดเสียงรบกวน แล้วเพื่อนๆเปิด เอ เอ็น ซี หรือว่าเปิดตัดเสียงรบกวนด้วยเนี่ย อายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเขาจะน้อยกว่าตัว AirPods สี่ ปกติ หนึ่ง ชั่วโมง อย่างเช่นตามสเปคตัวนี้ฟังได้นานสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยคือ ห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับ ไอตัวนี้ถ้าเปิด ANC ด้วยจะเหลือ สี่ ชั่วโมง ประมาณนี้ไม่งงเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาตัวที่แบตอึดที่สุดจะเป็น AirPods Pro สอง นะครับ AirPods Pro สอง เนี่ยจะฟังได้นานสุดอยู่ที่ หก ชั่วโมงต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง อันนี้หมายถึงแค่ตัวหูฟังอย่างเดียวนะ แต่ถ้าสมมติว่าใช้งานร่วมกับเคสชาร์จเนี่ย ทั้ง สาม ตัวนี้ จะฟังได้นานสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ชั่วโมงเท่ากัน เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเป็น AirPods สี่ ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนแล้วเพื่อนเปิดตัดเสียงรบกวน การฟังต่อการที่จะชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟ AirPods สี่ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเป็นตัวเดียวที่ชาร์จแบบเสียบสายได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเสียบสาย ยู เอส บี-C ตรงนี้แค่นั้นเลยนะครับ ส่วนไอ้สองตัวนี้เขาจะเพิ่มฟังก์ชันในการชาร์จด้วยการชาร์จไร้สายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว AirPods สี่ แล้วก็ตัว AirPods Pro สอง เนี่ยเขาจะรองรับการชาร์จไร้สายด้วย สามารถใช้แท่นชาร์จของ Apple Watch ก็ได้ หรือจะใช้แท่นชาร์จที่เป็น Qi Wireless ก็ได้นะครับ ส่วนความแตกต่างก็คือตัวนี้จะได้แค่ Qi Wireless กับ Apple Watch ชาร์จ ส่วน AirPods Pro สอง ตัวนี้จะรองรับแท่นชาร์จ MagSafe ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเรามีแท่นชาร์จ MagSafe มันแปะติดกับแม่เหล็กได้เลย ก็จะสะดวกขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ทั้ง สาม ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นกันเหงื่อ ไอ พี ห้าสี่ เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้ใส่ออกกำลังกายได้หมดเลย ยกเว้นใส่ว่ายน้ำกันไม่ได้นะครับ การสั่งงานพวก Siri ต่างๆ สาม ตัวนี้สั่งได้หมด แล้วก็การสลับตัวเครื่องเวลาที่เรามี iPhone มี iPad Apple ไอ ดี เดียวกัน สาม ตัวนี้รองรับการสลับอุปกรณ์ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Siri เองสามารถอ่านข้อความให้ฟังได้หมดเหมือนกันทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของตัวระบบเสียงนะครับ เสียงเป็นอย่างไร สอง ตัวนี้เอาจริงๆเสียงเหมือนกันนะครับ เสียงออกแบบผมว่า สอง ตัวนี้เสียงมันประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยู่ในช่วงเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบอาจจะฟังเพลงในออฟฟิศแล้วบางทีออฟฟิศอาจจะเสียงดังหน่อย ก็จะมีตัวตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ ในเรื่องของเสียงเบสถามว่ามีไหมมี แต่ไม่ได้กระแทกกระทันด้วยข้อจำกัดของการที่มันเป็นหูฟัง earbud อ่ะ การที่มันจะแนบกับหูมันทำได้ยาก แม้ว่า Apple เนี่ยรอบนี้จะพยายามปรับดีไซน์ของ shape ให้มันที่จะเข้ากับรูหูของคนได้มากขึ้น แต่ก็สำหรับผมนะ เสียงเบสมีแต่ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น คือไม่ได้จับสัมผัสได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะ ก็คือพอมีให้มันพอโยกหัวได้แล้วกัน อาจจะไม่ได้กระแทกกระทัน ถ้าอยากจะได้เบสที่มันลงลึกหน่อย deep bass ดีๆหน่อยก็มา AirPods Pro สอง เพราะว่าตัวจุกหูฟังมันช่วยได้เยอะนะครับ มันทำให้ท่อเสียงเนี่ยเข้าไปในรูหูเราได้ใกล้ขึ้น ก็การขับเสียงต่างๆ ก็จะทำได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ในเรื่องของการแยกตำแหน่งต่างๆ ผมมองว่าตัว AirPods Pro สอง ก็เป็นตัวหนึ่งที่ Sound Stage ค่อนข้างกว้างนะครับ การแยกชิ้นดนตรีทำได้ดีกว่าตัว AirPods สี่ ค่อนข้างชัดเจน อย่างไรก็ตามมันจะวนกลับไปที่คำถามเดิมแหละว่าถนัดใส่ in-ear หรือเปล่า ถ้าถนัดใส่ in-ear มา AirPods Pro สอง จบเลย แต่ถ้าไม่ถนัดมี AirPods สี่ ให้เลือก สอง ตัว ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดเสียงรบกวนได้ ประมาณนี้สำหรับตัว AirPods ที่เป็นตัว ตัวพกพาแล้วกันนะครับ ถัดมาเราจะมาคุยกันเรื่องของตัว AirPods Max กันบ้างนะครับ AirPods Max ตอนนี้เป็น ยู เอส บี ซี แล้วเนาะ ถามว่าการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้าที่มันเป็น AirPods Max Lightning คืออะไรก็คือต่างกันที่พอร์ตแค่นั้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C ก็จะหาที่ชาร์จได้ง่ายขึ้น ราคาเท่าเดิม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคข้างในไม่เปลี่ยนนะครับ ชิปเซตเนี่ย ถ้าเอาบรรดา AirPods ทั้งหมด ไอ้ตัวนี้ชิปเป็นรุ่นเก่าที่สุดคือชิป เอช วัน เพราะ Apple ไม่ได้ยุ่งอะไรข้างในมันเลยนะครับ เขาแค่ออกเฟิร์มแวร์ขึ้นมาหนึ่งตัว เพิ่งออกมาเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง ทำให้ตัวเนี้ยถ้าเรามีสาย Type C แบบเนี้ย สาย Type C อะไรก็ได้จริงๆ ก็คือสายที่ให้มากับตัวเครื่องมันก็ได้ เราสามารถที่จะเสียบ Type C เข้าตัว AirPods แล้วไปเสียบเข้า iPhone มันจะสามารถฟังเพลงแบบ lossless ได้ สามารถที่จะรองรับไฟล์เพลงคุณภาพสูงได้แล้วกัน แต่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบเสียบสายนะครับ ก็ผมลองแล้วได้ในเรื่องของเสียงที่อิ่มขึ้น ได้มิติที่ดีขึ้น แต่ว่าข้อสังเกตคือ iPhone ผมว่ากำลังขับมันไม่ได้เยอะมากนัก แนะนำนะ ถ้าจะฟัง lossless ด้วย AirPods Max นะครับ แนะนำว่าเป็น iPad หรือเป็น Mac จะให้กำลังขับที่เยอะกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานตัวนี้ก็เป็นหูฟังแบบครอบหู มันจะแตกต่างจากพวก AirPods ปกติเลยเนาะ รูปทรงก็ไม่เหมือนกันแล้ว ก็คือฟังครอบหูไปเลย ใส่ค่อนข้างสบายนะครับ headband ข้างบนเป็นตาข่ายระบายความร้อนค่อนข้างดี ตัวแพดหูฟัง เป็น Memory Foam นะครับ เปลี่ยนได้นะ แต่ว่าอุปกรณ์การเปลี่ยนก็ค่อนข้างราคาสูงนิดนึง ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้ค่อนข้างสบาย แต่จะมีข้อสังเกตคือน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะสำหรับตัว AirPods Max นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าสวมเข้าไปที่หัวแล้ว ร่างกายปรับ balance ได้แล้ว ผมรู้สึกว่ามันก็พอได้อยู่ แต่อย่าแบบว่าหมุนหัวซ้ายขวาบ่อยๆ มันจะรู้สึกว่าน้ำหนักมันเทประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัว AirPods Max นะครับ ถามว่าด้วยราคาน่าซื้อไหม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถามผมนะวันนี้นะ AirPods Max เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า รอได้รอก่อน หรือไปหาสอยมือสอง น่าจะโอเคกว่า เพราะว่าผมคิดว่ามันใกล้เวลาของรุ่นใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว AirPods ที่เรามาเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ครึ่งปีแรกแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครบ้าง ผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ AirPods สี่ สองตัวนี้เป็น Earbud นะครับ ก็เหมาะกับทุกคนแหละ ถ้าสมมุติว่าใส่ใส่ in-ear ไม่ได้ แล้วงบประมาณมีอยู่ประมาณนี้ สี่ถึงห้าพัน บาทถึง หกพัน บาท ก็มาลองดู สอง ตัวนี้ สอง ตัวนี้ต่างกันอย่างไร ตัวนี้มีตัดเสียงรบกวน ซึ่งก็ไม่ได้ตัดได้ทั้งหมดนะ ตัดได้แค่เสียง ambient นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ก็เสียงเข้ามาทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างแค่ประมาณตรงนี้ ส่วนใครที่ใส่ in-ear ได้แล้วมีงบประมาณถึงขึ้นมาหน่อย AirPods Pro สอง เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่ามันมีมันมีจุกหูฟังมาให้เนี่ย มันทำให้มันซีลเสียงได้ดีขึ้นนะครับ เสียงก็จะดีกว่า ตัดเสียงรบกวนก็จะดีกว่า แล้วก็พวกลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ จะเยอะกว่าตัว AirPods สี่ ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็สามารถที่จะเร่งเพิ่มเสียงลดเสียงจากตัวหูฟังได้ ส่วน AirPods Max นะครับ ตัวนี้มันเป็นหูฟังแบบครอบหู เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับบางคนเท่านั้นที่อาจจะอยากได้หูฟังที่ เน้นเสียงก็จะดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้แคร์เรื่องการพกพาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยพก AirPods Max เนี่ยนะครับผมคิดว่าพกไอ้นี่สามตัวยังไม่ลำบากเท่าเลยนะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าในปีนี้จะซื้อ AirPods ตัวไหนหรือว่าตัวไหนน่าสนใจหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ